อ่า โอเคครับ
หนูเปิดเครื่อง
รีโมท อันนี้มันมีแบตให้อยู่ใช่ไหมฮะ
มีสองกล้อง
อ่า มีมีห้าสิบเปอร์เซ็นต์
จอยจอยสติ๊กอยู่ด้านหลังนะคะ
ตัวนี้เรามีฟิล์มกันรอยไหม
ฟิล์มกันรอยมีเป็นฟิล์มกระจกค่ะพี่
อ๋อ นี่เขาติดมาแล้วเหรอ
อ่าฟิล์มกระจกซื้อเพิ่มค่ะ สี่ร้อยเก้าสิบบาท อันนี้ใบพัดกับสายชาร์จนะคะ
อันนี้ตัวเครื่อง
ตัวเครื่องค่ะ แบตเตอรี่อยู่ในอยู่ในโดรนลำหนึ่งแล้วก็อันนี้อีกสอง
อีกสองก้อน
นี่นะคะ
วิธีเปิด
ทีนี้เวลาที่เราจะบินนะคะ ให้ต่อให้ถอดตัว cover ตัวนี้ออกทุกครั้งนะคะ เพราะว่าตัวหน้าเลนส์มันจะขยับขึ้นลง ถ้าเกิดว่าพี่ไปเปิดเครื่องแล้วพี่ลืม
ลืม
ถอดอันเนี้ย ตัว gimbal หรือว่าตัวมอเตอร์มันจะขัด มันจะทำให้เสีย แต่เวลาพี่เก็บใส่กระเป๋าอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือใส่ให้เรียบร้อยนะคะ ถอดตัวข้างล่างนะคะ เอาออกด้วย อันนี้จะไม่มีแบตเลย เดี๋ยวใช้ของแบตของที่ร้านนะคะ เปิดตรงนี้ก่อน
อ๋อเขาไม่ชาร์จมาให้ใช่ไหม
ไม่มีเลยค่ะ อันนี้คือแสดงว่าของใหม่นะ
เขาป้องกัน เขาป้องกันเราจะเปิดแล้ว
เดี๋ยวเราเปิดตัวเครื่องอันนี้ก่อน เราต้องจะต้องล็อกอิน
น่าจะแถมฟิล์มด้วยเนาะ
เมลอันนี้ให้พี่ก่อน
หรือพูดเรื่องของแถมนี้ไม่คุยด้วยเลย
<laughs> พี่มาติดภายหลังได้นะคะ
ไม่ภายหลังนะครับ ต้องวันนี้ ติดที่ไหนที่ร้าน
ใช่ค่ะ อ่านว่าอะไรเนาะพี่
เดี๋ยวผมเขียนให้ใหม่ Setup
เดี๋ยวเป็น
เดี๋ยวผมถ่าย setup ให้เลย
เราตั้งเป็นภาษาไทยไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ขอใส่เป็น Wi-Fi ร้านก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่กลับไปใช้เป็น Wi-Fi ของที่ร้านก่อน
ได้ฮะให้มันจำ